เราไม่มี
แล้วพิเศษมันตัดจัดให้เชียร์บอน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ร้าน Outer Room ครับผมวันนี้เรา
ได้ไป
มีนัดกันซ้อมเขาเรียกว่าเป็นซ้อมช่วงก่อนจะถึงแมตช์การแข่งขัน Road to จอหอที่มาเลเซียนะฮะวันนี้เรามา ซ้อมกันที่ Outer Room เหตุผลที่มาซ้อมที่ร้าน Outer Room เนี่ย เพราะว่า Outer Room เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด สี่ ตู้นี่ เป็นร้านที่มีตู้ DartsLIVE เยอะที่สุดในกรุงเทพตอนนี้นะครับผมมี สี่ ตู้ เราก็เลยมาซ้อมที่นี่กันเพราะว่าจะได้ไม่ต้องแย่งกันเล่นนะครับผม อ๋อแล้วทุกวันจันทร์เขาจะมีโปรโมชั่นบุฟเฟ่ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
นี่เล่นเลย
สามร้อยกี่ชั่วโมงนะ
สามร้อยได้สามชั่วโมง
สามชั่วโมงต่อคนนะผมสามร้อยนะ แต่ว่า
หนึ่งหนึ่งสล็อต
อ่า แต่ว่าวันนี้ผมมาก็ เขามากันหกโมงมาสองทุ่มกว่าแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะมา warm up แล้วก็ซ้อมกันวันพฤหัสก็จะมีแข่งลีกก่อน ส่วนเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะเป็นในส่วนของแมตช์ Road to Yahoo หรือว่า Road to จอหอนั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะได้ไปดูบรรยากาศการแข่งขันกันด้วย วันนี้ก็เป็นวันซ้อมชิวๆนะครับผม หลายคนถามมาว่าตอนนี้ผมไป มาเลเซียเนี่ยผมพกอุปกรณ์ ดาร์ทอะไรไปบ้างนะครับผมอันนี้เป็น กระเป๋าดาร์ทใหม่นะครับผมที่ผมได้มาจากที่ปีนังล่าสุดที่ถ้าใครดูคลิปที่ไปเล่นที่ปีนังเนี่ยก็คือผมไปเล่น lucky draw ที่บูธวันเอ็กตี้มาได้ใบนี้มานะครับผม ก็จะมีนี่เปิดมา ตัวนี้ก็จะเป็นเคสไฟนะครับผมของแบรนด์ Plus Five นะครับผมหรือว่า Robson Dart Craft นะครับผม อันนี้เป็นพวงกุญแจฟิตไฟนะ นี่อันนี้เคสนี่ก็จะเป็นกล่องเคสลูกดอก นี่อันนี้เพื่อนที่ญี่ปุ่นให้มานะครับ แล้วก็ลูกดอกนะครับผม ลูกดอกเนี่ยเป็น แบรนด์ Limited Edition ของญี่ปุ่นนะฮะ เดี๋ยวไว้จะทำคลิปรีวิวแยกให้ดูต่างหากว่าเป็นแบรนด์ลูกดอกอะไร ใส่กับก้านคาร์บอนของซูเปอร์กิฟนะครับ แล้วก็ไป Robson กัน แล้วก็จะมีตัวนี้ เนี่ยนี่เป็นกระเป๋าใส่บัตร นี้ใส่บัตร DartsLIVE มา อันนี้เป็นเคสเข็มใส่หัวเข็มนะฮะพอยต์แล้วก็มีนี่ด้านหลังจะมีนี่อันหนึ่ง อันนี้เป็น ผ้าเช็ดมือนะครับผมของคอสโมนะ ตัวนี้ก็มีตัวเกี่ยวหูกางเกง แล้วก็เอาไว้ใส่พกติดตัวเวลาแข่งได้นะครับผมคือยังใส่เข็ม steel อยู่เลย เข็ม steel ผมใช้เป็นตัว หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับผม หลายคนชอบเรียกว่าเข็มเด้งดึงแต่เข็มผมเนี่ย มันจะเป็นตัวหนากว่าปกติมันจะไม่เด้งดึงนะ นี่เป็นบัตร DartsLIVE นะครับผม รุ่นที่ผมใช้เป็นบัตรของสิงคโปร์โอเพนปีนี้นะครับผม จริงๆผมมีบัตรอีกใบหนึ่งแต่ว่าผมเปลี่ยนไปใช้ใบนี้แล้วตอนนี้นี่ลายเป็นแบบนี้ มาเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการซ้อมกันเดี๋ยวหาอะไรเล่นกันนะครับวันนี้ วันนี้ต้องปะทะหลายคนหน่อยนะ เพราะว่าเห็นว่ามีคนอยากเจอผมเยอะ
ในคู่หยุดโลกครับ
หยุดทำไมอ่ะ
หยุดทำไมครับ โอ้ย กูขี้เป็ดที่ผ่านแพ้หมูอีกขนาดนี้ ตัดไปเลย
สู้ครับ
บอลเสร็จแล้ว กลับเลย กลับเลยเบื่อว่ะไอเบื่อพวกแบบว่าสายเติมอ่ะ แม่งมีเติมก็จุ่มกันเต็มไปหมดเลย เติมห้องดีกว่า
โอ้โห เอ้ยเป็นไงเจอไปเลย
ต้องมูเดียวเลยนะ
ไม่กล้าปาสองบูเลยอะกลัวเดี๋ยวน้องที่อยู่ชิบูย่าเกาไม่ออกมานะ อย่างเท่นะ
มีอะไรวะหน้าโอ้โหแท็กติกมีของเล่นใหม่
มีทุกอย่างมีทุกเอฟเฟกต์ ฮะ
อันนี้มีของใหม่มา
ใช่เพิ่งมันเพิ่งเปลี่ยนวันไงเพิ่งเปลี่ยนเดือนไง
แต่ดู อะไรดูดีเลย รอยังแพทริกเป็นหมวกกูเลยว่ะที่เปลี่ยนต้องเปลี่ยน ไม่เติมเงินไปแล้วเหรอผ่านเครดิตได้
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเสร็จงานเรียบร้อยด้วย
ได้
อยากกินอะไรอันมากเลยวะ แล้วที่นะกดทิปสิ
จัดให้ Come on ทุกสิ อ่ะเดี๋ยวคุณให้คุณบอยโชว์เซนนิดนึง
ครับก็เป็นลูกดอก
มีอะไร
soft นะครับที่เปลี่ยนหัวได้ก็จะเป็นของ เอ็ม วี จี Michael Van Gerwen นะครับยี่สิบสามจุดห้ากรัม
อืม อ่า ครับ
ส่วนเข็มจะเป็นของ
คอนดอร์
Condor แบบยาวนะครับ
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน แล้วก็ก้านจะเป็น
ไทเทเนียม
ไทเทเนียมของ Cosmo
ฟิตไฟ
Fit Five Fit Five แล้วก็ใบจะเป็น
อ่า
Super Slim แบบ
อ่าฟิตไฟเช่นเดียวกัน
แบบ เขาเรียกอะไรแบบแข็งแบบหนาแบบหนา
หนาแต่แข็ง
Super Slim แบบหนาครับปายังไงก็ไม่เก่ง
อืม accessory อ่ะโชว์กระเป๋าโชว์ bag ก็ดิ accessory อ่ะ accessory
accessory นะครับก็
โดนแน่
จะมีเคสลูกดอกข้างในมันจะเก็บได้สองเซตแล้วก็
อ่า
อ่าข้างในก็จะก็จะเก็บเสียบบัตรได้ด้วย
เหมือนกันเสียบัตรได้ อ่า
นี่นะเสียบบัตรอยู่ข้างใน อันนี้ดีมากๆนะครับ
วันนี้กูมีสามเซตเลยเหรอ
ใช่ครับเก็บลูกดอกไว้สามชุด
สามหรือสี่เอามีซิลด้วยเหรอ
สามสามสาม
เอาสาม
อ่าแล้วก็อันนี้จะเป็นเคสลูกดอกของ Fit Five เหมือนกันนะครับ
มีเคส ฟิตไฟ
สีแดง
อ่า อ่า
แล้วก็ใบใหญ่เวลาปาไม่ได้เราเอาใบใหญ่มาปามันปาได้
อ๋อมัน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 เพราะว่าอะไรมันมันช่วยยังไง
มันช่วยในการ control ครับ
อ๋อเวลามา
ถ้าเราซ้อมน้อย ถ้าเราซ้อมน้อยครับ อ่า ใบใบเล็กค่อนข้างที่จะคุมยาก
อืม
แล้วถ้าเราคุมใบเล็กไม่ได้เราก็เอาใบใหญ่มาเล่น
อ่า
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าเลียนแบบนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วควรจะให้เวลากับ
แล้วแต่คน อืม
กับกับเซตที่เราเล่น
อืม
ครับ ไม่ควรเล่นแบบนี้
ครับเลสูสีกันเป้อย่าไปกลัว สูสีสูสี
เฮ้ยสูสี
เฮ้ย เอาอ่ะสามบูอ่ะ ไม่อยากให้อยากให้เล่นให้ไม่แพ้อย่างน้อยก็อย่าหลุดออกไปนอกตัว ดีหน่อยไหม
ใช่
เอา ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เป็นไงฮะเป็นไงฮะ
ไม่ธรรมดา
เป็นไงฮะ
ดีครับ ได้เจ็ดร้อยแล้วก็โอเค
เฮ้ยปลาสามบูนะไม่ธรรมดานะ เดี๋ยวผมจะมาวิธีการ
พลิกช็อตเหรอ
ปาดอกโชว์สาวนะครับผมเอาไว้
โอ้ยน้อยกว่า
ปาโชว์สาวในร้านเหล้า นี่นะดอกแรกถือไว้ในมืออย่างนี้เหมือนปลาปกติแล้วก็ดอกหนึ่งไว้เข้าพับอย่างนี้นะครับผม อย่างนี้นะแล้วก็เดินมาปุ๊บ เอออย่างนี้แล้วก็แล้วก็ เอออย่างนี้แล้วก็ เอ้ยไว้ปลาโชว์สาวแต่อันนี้ไม่นับอันนี้ถือว่ามันไม่ได้เข้านะ ดอกใครก็ไม่รู้อ่ะพี่เป็ดลองให้เป็ดลอง แล้วโชว์ ถือว่าไม่ธรรมดา
อ้ายล่วง อันนี้เกงแขนหนักกว่าเดิม
ลวง
ลงแต่ดอกแรก
ปลาเสร็จไม่ต้องสนใจแป้นแล้วหยิบดอกเดียว
กลัวดอกกลัวดอกสองหล่น
แรกๆจะปาจะปวดหลังหน่อยเพราะว่าก้มเก็บบ่อย
ผมเก็บไว้
จุดหมายไม่ต้องพูด
สวัสดีครับ เหี้ย ผมไม่ปลา
เป็นไปได้เว้ย
ไม่ได้เว้ย
ลองลอง
ไปเราก็ไปกันได้แล้ว ไม่ได้แล้วดอกหลังกูเสียแล้ว
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมการซ้อมนะครับใครที่อยากจะซ้อม DartsLIVE แบบนี้ก็ซ้อมที่ไหนครับผมมาซ้อมไหนได้
มาซ้อมได้ที่ Outer Room นะคะ มี ห้า บอร์ด
สี่
สี่สี่
อ๋อ มาซ้อมได้ที่ Outer Room นะคะ
อยู่ข้าง ล่างหนึ่ง
มี สี่ บอร์ด
โอเคนะบ๊ายบาย
มาเจอกันได้ที่ Outer Room ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย